ป๊าดพี่น้องเบิ่งหมอกมื้อนี้ มองบ่เห็นหยังเลย เบิ่งค่ะ หมอกลง หมอกลงแต่ว่ามีแสงมีพระอาทิตย์อยู่เด้อหั่น มื้อนี้แดดออก มื้อนี้คิดว่าแดดคงจะออกดี แดดออกแต่เช้าเลย ตอนนี้ 6 โมงจะ 7 โมงแล้วค่ะ แต่เบิ่งหมอกฝั่งทางพุ้นค่ะพี่น้อง ป๊าด หมอกน้ำค้างเมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อค่ะ มื้อนี้ก็มีแดดดี กำลังจะถีบจักรยานลงไปข้างล่างพี่น้อง มาเอาจักรยานก่อน เบิ่งกับฝนตก นี่บรรยากาศมื้อนี้จ้า พี่น้อง ฝรั่งเขาก็ตื่นแต่เช้ากันเนาะสู โอ้ย เบิ่งหมอก ว่าอยู่นี่นี่แดดออก แดดออกแต่เช้าเลยค่ะ แต่เบิ่งหมอกฝั่งทางพุ้นเถาะพี่น้อง มองแทบบ่เห็นหยังเลย อากาศเย็นค่ะ ถีบจักรยานลงมานี่บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวดอกเด้ อากาศมันเย็น อากาศมันก็บ่ค่อยเย็นปานใดดอก งาม อากาศดีคัก มื้อนี้คิดว่าอากาศจะดีเบิดมื้อค่ะ แดดออกแต่เช้าเลย พี่น้อง หมอก โอ้ย น้องเห็นหมอกบ่ อันนี้เป็นรถแคมปิ้ง รถแคมปิ้งก็จะมีหลายแบบค่ะ อันนั้นคงจะเป็นแบบเก่าแล้ว คันน้อย จะมีแบบเป็นรถลากแล้วก็เป็นรถขับเลยก็มี ขับมาลงมาข้างล่างนี่หมอก หมอกคักค่ะพี่น้อง หมอกคักอยู่ เดี๋ยวเราจะไปใต้อุโมงค์ อันนั้นจะข้ามฝั่งไปทางออฟฟิศไปแคมปิ้งฝั่งทางพู้น แต่ว่าอันนี้ก็จะมีลอดใต้อุโมงค์ถนนนะคะ <laughs> สำหรับคนย่างแล้วก็คนถีบจักรยานเนาะ ขึ้นมาทางนี้ โอ้ มียาวฮอดไปทางพู้นน่ะพี่น้อง แคมปิ้งน่ะ โอ้ย รถจักรยานไฟฟ้าเนี่ย คันว่าถีบขึ้นมอหน่อยหนึ่งแล้วบ่ได้เปิดไฟฟ้านี่มันถีบยากอีหลีเด้ อันนี้เป็นออฟฟิศ เป็นร้านอาหารค่ะ อันนี้จักรยานเอาไว้ให้คนแบบว่า คนถีบ แต่ก็ต้องจ่ายตังค์ สาธารณะค่ะ โอเค นางจอดจักรยานเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องล็อก ล็อกจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นตัวล็อกใส่รหัสเอา ล็อก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจักรยาน ตะกี้นี่ จักรยานไฟฟ้าคือกันนั่นแหละ เป็นจักรยานเอาไปให้นักท่องเที่ยวเขาถีบเนี่ย ก็จะต้องมาจ่ายเงินสแกนตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จะถีบ ถีบไป เสียชั่วโมงละจักบาทบ่รู้ จักรยานสาธารณะนอร์เวย์แบบนี้ เขาจะเฮ็ดตามเมืองต่างๆ ตามจุดต่างๆ ของนักท่องเที่ยวนะคะ เมียว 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 <laughs> แมวฝรั่งนี่ พอเฮาเอิ้นมันเมียวเมียว มันฟังบ่รู้เรื่องเด้ อีหลีเด้ <laughs> นี่นางมาเข้างานจ้ะ มื้อนี้เข้างานเช้า 7 โมง ห้องน้ำฝั่งพี่ พี่น้องเบิ่งหมอก บางคนเขายังบ่ตื่นกันดอก เวลานี้เขากำลังนอนกินแซ่บ อันนี้ต้นแอปเปิลต้นบักอย่างใหญ่เลยพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ <laughs> มื้อนี้หนูก็พามาเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เข้างานเช้า มื้อนี้ก็ได้งานอีกมื้อหนึ่ง มื้ออื่นก็หยุดค่ะ มื้ออื่นหยุดอีกแล้ว <laughs> เพิ่งหยุดมาหยุดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย สิวขึ้นหน้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาเปิดเอาอุปกรณ์ก่อน ก็มื้อนี้ก็เฮ็ดข้างล่างก็จะได้เฮ็ดห้องน้ำโซนนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวนางก็ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ เตรียมอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวไปพ้อกันอีก เดี๋ยวไปพ้อกันรอบหน้า <laughs> เนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ หน้าตาซีดเซียว เมื่อยพี่น้อง ยังบ่ทันได้พักเบรกเลยตั้งแต่ 7 โมง ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วค่ะ 7 โมง 8 9 10 11 12 บ่ายโมง 6 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ด 7 ชั่วโมง เฮ็ด 7 ชั่วโมง เลิกงานบ่าย 2 เนาะ 7 โมงถึงบ่าย 2 7 ชั่วโมง แม่นบ่วะ เดี๋ยว 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง เที่ยง บ่ายโมง บ่าย 2 เออ 7 ชั่วโมง แล้วบัดทีนี้ 7 ชั่วโมง พักเบรกครึ่งชั่วโมง ก็จะเหลือ 6 ชั่วโมงครึ่งพี่น้อง เพราะว่าพักเบรกครึ่งชั่วโมงนั้นเขาตัดออกเนาะ ก็จะเหลือ 6 ชั่วโมงครึ่ง เฮ็ดห้องน้ำทั้งเบิดเนี่ย ทั้งเบิดข้างล่างเนี่ย ห้องน้ำทุกห้องเลย แล้วก็ร้านอาหาร ในร้านอาหารจะเสร็จก็ประมาณ 11 โมง 11 โมงครึ่งนะคะ 11 โมงครึ่ง แล้วบัดทีนี้ให้ hytta ก็คือบ้านพัก บ้านพักมาให้อีกสี่หลังพี่น้อง โอ้ย จั่งใดสิเฮ็ดแล้วทันเวลา คันบ่แล้วก็จะต่อเวลา ซ่างหัวมันเถาะเนาะ ให้งานมื้อนี้หัวหน้างานบ่อยู่ หัวหน้างานไปพักร้อน ไปพักผ่อน มีพนักงานในออฟฟิศในหน้าเคาน์เตอร์นั่นแหละ เขาให้งานมา ให้งานอีนางมา สาม hytta น้อยกับอีกบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ บ้านพักหลังใหญ่ ตอนนี้อีนางอยู่ในบ้านพักหลังใหญ่พี่น้อง โอ้ย ให้งาน ปานว่ามันแกล้งเอาโลดพี่น้อง ที่จริงมื้อเนี่ยพนักงานมีเข้าประมาณ 10 โมงอะสองคนเด้ 10 โมงสองคนเพื่อที่จะมาเฮ็ด hytta หรือว่าบ้านพักต่างหากสองคน อีนางเฮ็ดห้องน้ำกับอันนี้ที่จริงอะมันจะต้องวนเฉพาะห้องน้ำ ห้องน้ำอย่างเดียว แต่คันว่าบ่มีคนมาต่อรอบกลาง แบบว่ามาเฮ็ดห้องจั่งซี้ก็เฮาก็จะได้เฮ็ดห้องแหน่สักประมาณสองห้องสามห้องเนาะ แต่มื้อนี้มันมีมาสองคนพี่น้อง จั่งใดก็มาเฮ็ด มาให้เฮ็ด อีนางอีกตั้งสี่ห้อง hytta นะ นี่ก็บ่ายโมงแล้วมันบ่ทันได้พักเบรกอยู่ โอ้ย ก็เฮ็ดๆไปพี่น้อง มันคือสิเห็นว่าเฮาเป็นคนไทยเนาะ ไปเห็นว่าเฮาเป็นแบบว่าเหมือนคนต่างด้าวขึ้นมาเฮ็ดงานต่างประเทศจั่งซี้พี่น้อง อีหลีเด้ <laughs> จ่ม ขอจ่มแหน่จักหน่อยเมื่อยเว้ย เดี๋ยวสิพา บ้านหลังใหญ่นี่มีสองชั้นค่ะ บ้านพักหลังใหญ่มีสองชั้น มีชั้นเทิงเป็นที่นอนอย่างเดียว ห้องนอนอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ทำความสะอาด ตอนนี้นั่งอยู่ชั้นบน เอ้ย ชั้นล่าง ชั้นล่างเข้ามาก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนี่ ห้องนอน อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าว อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอน นอนได้ประมาณสามคน เป็นห้องนอนเฉพาะ มีที่นอนใหญ่กับที่นอนน้อย อันนี้นางได้ถอดผ้าปูที่นอนแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวสิขึ้นไปชั้นสองค่ะ เข้ามาฝั่งทางพี้จะเป็นห้องครัว ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งนี่แหละพี่น้อง บ้านหลังน้อยหลังหนึ่งอะ มันก็โอเคอยู่เด้หลังประมาณนี้ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้นสองตรงนี้ค่ะ บันไดยังสั่นเลยพี่น้อง คันว่ากินเหล้าเมาๆนี่อย่าขึ้นไปเด้อ มันสิตก <laughs> ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปใส่ผ้าปูที่นอน เหลืออีกประมาณสองที่ผ้าปูที่นอนที่บ่ทันได้ใส่ โอ้ย บันไดสั่นคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาตก โอ้ย ยังล่ะ ขึ้นมาก็จะเป็นที่นอนเตียงน้อยแบบเนี้ยค่ะ สองฝั่งทั้งพี้ เหมือนห้องใต้หลังคานั่นแหละพี่น้อง ห้องเตี้ยๆ สูงๆ ขึ้นมาบ่ได้ต้องก้ม <laughs> เห็นบ่เนี่ย ก็คือห้องใต้หลังคานั่นแหละ จะมีประตูแยกเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีก ขนาดอีนางเตี้ยอีนางยังต้องก้มเลยพี่น้อง นี่ที่นอน อันนี้นางเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้ว เหลือเตียงนี่ยังบ่ทันได้เปลี่ยน แล้วก็เตียงพู้นผ้าปูที่นอนบ่พอ เนี่ยค่ะ พี่น้อง เฮ็ดงานมื้อนี้เมื่อยคัก ให้งานอีนางหลายหลายคักมื้อนี้ ข้าวเขิวบ่ทันได้กิน คือสิผอมเนาะตอนที่นี่ โอ้ย ย้านผอมเด้ พี่น้อง เปลี่ยนผ้าปูกันจ้ะ เปลี่ยนผ้าปูมาทันแล้ว เหลืออีก3ห้องอะพี่น้องเหลือเวลาชั่วโมงเดียวนึง เฮ้ย อีก3ห้องเหลืออีก2ห้อง เวลาชั่วโมงเดียวพี่น้องคิดเบิ่งไว้น่าสิเฮ็ดทันบ่ ให้งานมาหลายคักเด้อมื้อนี้ นี่เป็นผ้าปูโอ้ยอันนี้ผ้าปูพื้นใหญ่ผ้าปูก็มีน้อยหน่อยพี่น้องผ้าปูบ่ผ้าปูก็ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าปูก่อน ใส่ให้มันตึงค่ะพี่น้อง เปลี่ยนผ้าปูก็ต้องดึงให้มันตึง เพราะว่าขันบ่ดึงให้ตึงนี่ เดี๋ยวเขาสิว่ามีคนมานอนแล้วอย่างจังซี่นะ คันว่ามันยับมันก็จะเหมือนกับว่ามีคนมานอนแล้วมาใส่แล้วจังซี่ แล้วก็เอาหมอนเอาผ้าห่มใหม่คือเก่า พับให้เรียบร้อย อันนี้เอาใส่ไว้แบบเพียวๆแบบนี้เลยพี่น้องคันว่าลูกค้าเขามาเช่าห้องอยู่นี่เขาก็ สิเช่า ปอกหมอนปอกผ้าห่มมาต่างหากพี่น้องต้องเช่าต่างหากเนาะค่ะเนาะ นี่ห้องนี้เสร็จแล้วก็จะเหลือถูพื้นพี่น้อง เหลือถูพื้นเอาก็ไปเปลี่ยนข้างนอกก่อน โอ้ยต้องก้มเอาค่ะ เดี๋ยวมันสิตำหัว เสร็จจากบ้านหลังใหญ่ละค่ะมาต่อเห็ดตาต่อ เห็ดเกินเวลาค่ะมื้อนี้เวลาพอ เห็ดตาหลังหน่อย เดี๋ยวเปิดหน้าต่างก่อนพี่น้อง โอ้ย คนหลายหลายค่ะ เดี๋ยวได้เปิดหน้าต่างมือเดียวเห็ดตาหลังหน่อยจ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เห็ดตาหลังหน่อยก็จะมีสี่ที่นอนหน่อยสี่ที่นอน เดี๋ยวจะต้องถอดผ้าปูที่นอนแล้วก็เอาผ้าปูที่นอนใหม่มาเปลี่ยน ข้างในก็จะมีตู้มีโต๊ะมีอย่างแบบเนี้ยค่ะพี่น้อง อันเนี้ยค่ะ hytta หลังน้อยเป็นจั่งซี้หลังน้อยๆหลังแดงๆนั่นนะคะ พี่น้องเดี๋ยวอีนางฝ่าวเฮ็ดก่อนเด้อค่ะเด้อ เขาต้องตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ ว่าเขาเอาอาหารไป เบิดบอนะคะ ส่วนพวกผ้าที่เขาใส่แล้วสิก็เก็บออกไปเลย เนาะค่ะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะพามาอีนางพามาเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะคนไทยในต่างแดนเนาะค่ะเฮ็ดงานมีงานหยังเข้ามาก็ เฮ็ดต้องเอาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะจะเหนื่อยเสียหยังก็ทนเอาพี่น้อง มาอยู่เมืองนอกก็เว้าภาษาชาวบ้านกันก็ขัดขี้ขัดเยี่ยวให้ฝรั่งนะคะ ก็แลกเงินเนาะค่ะเนาะ ก็สู้สู้กันไปจ้ะยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวอีนางขออนุญาตทำความสะอาดอีก2 hytta ก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมง 50แล้วพี่น้องเหลือ10 นาทีนางก็เลิกงานแล้วสงสัยจะต้องได้ต่ออีกอยู่แล้วแหละต่อเวลาค่ะต่อเวลาเขาก็คิดเงินให้อยู่ค่ะ แต่คันว่าบ่จำเป็นก็บ่อยากต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วนะภายในชั่วโมงที่เขาเฮ็ดที่เขาให้เฮาก็เมื่อยแล้วค่ะ ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอนาคตไทยนอร์เวย์เด้อค่ะเด้อยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องครัวไทยนอร์เวย์ไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อแล้วพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย